เหตุสลดของสองผัวเมีย สามีไปเห็นรูปของภรรยาตัวเองบน Facebook กับผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลยโทรหาเมียว่าอยู่ที่ไหน พอรู้พิกัดขับรถไปเลยค่ะ ไปถึงเอามีดจ้วงแทงเมียตัวเอง7 แผลจนตายข้างรถ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ กลายเป็นเหตุสลด ตำรวจสภ.เขาดินไปตรวจสอบ หลังจากมีคนแจ้งว่ามีคนเนี่ยถูกแทงเสียชีวิต อยู่ในพื้นที่นะคะตำบลเตาปูนอำเภอโพธาราม ราชบุรีค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุเป็นถนนภายในหมู่บ้าน พบศพคนตาย คือนางยานีเหมียนวงอายุ 38 ปี ถูกแทงตามร่างกาย 7 แผลไหล่ซ้าย 1 หน้าอก 2 แผล หน้าท้อง 2 แผล หลังอีก 2 แผลพรุนไปหมดค่ะ แล้วยังเจอมีดปลายแหลม 1 เล่มตกอยู่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ต่อมาคือนายธนพลเหมียนวง เขาเป็นสามีของคนตาย โห คุณผู้ชมดูมีดสิคะเขาจ้วงแทงไม่ยั้งเลย ในเบนซ์นะคะ เป็นสามีของคนตาย อายุ 39 ปี หลังก่อเหตุแทงภรรยาตัวเองเขาขับรถ6ล้อตู้ทึบหลบหนีไป ผู้สื่อข่าวของเราคุณพัชรวรินทร์ค่ะเดินทางไปที่สภ.เขาดินไปติดตามเรื่องนี้ปรากฏตอนไปถึงที่โรงพัก เจอนายธนพลค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนายธนพลสามีรายนี้มาสอบปากคำ เจ้าตัวเนี่ยมามอบตัวและสารภาพบอกว่า ก่อนเกิดเหตุอย่างที่ขวัญเล่าไปเจอภาพของเมียตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่งใน Facebook หึงหวงค่ะแล้วยอมรับเลยผมเป็นคนขี้หึงมาก พอเห็นปุ๊บผมโทรหาเมียทันทีว่าอยู่ที่ไหนพอรู้ว่าเมียอยู่ตรงนั้นปุ๊บผมขับรถไปทันที แม้กระทั่งก่อนระหว่างจะไปถึงจุดที่เมียอยู่ผมคุยโทรศัพท์กับเมียแทบไม่ได้วางแล้วทะเลาะกันตลอดทางสายโทรศัพท์ โมโหมากไปถึงเจอเมียเอามีดที่ติดตัวมาแทงเมียตัวเองไปหลายครั้งจนเมียตายตอนผมขับรถหลบหนีระหว่างทางคิดได้ผมเลยตัดสินใจแวะป้อมตำรวจแล้วไปมอบตัว ลูกๆค่ะของคนตายพอรู้ข่าวว่าแม่โดนแทงร้องไห้แทบขาดใจทั้งที่จริงๆแล้วเพิ่งจะผ่านพ้นวันแม่มาวันเดียวเท่านั้นลูกชายก้มลงกราบเท้าคนเป็นแม่บอกแบบนี้บอกว่าตัวลูกเนี่ยพักอยู่คนละที่กับแม่นะเมื่อวาน 12 สิงหาคมผมโพสต์ข้อความแล้วก็พูดคุยกับแม่เนี่ยผ่านทาง Facebook อยู่เลยผมบอกแม่ผมว่าแม่วันนี้วันแม่ผมติดธุระนะแต่เดี๋ยวผมจะไปหาแม่นะวันรุ่งขึ้น เพราะผมจะเอาของไปไหว้แม่ด้วย ก็คุยกันค่ะกลายเป็นว่าพอตอนเย็นจะเอาของมาไหว้แม่กลับมาเจอข่าวร้ายว่าแม่ถูกแทงจนตายไม่คิดว่าผมจะต้องมากราบขอขมาแม่ในแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่โหดร้ายเกินไปผมไม่เชื่อว่าแม่ผมมีผู้ชายคนอื่น
อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเรียนวิชาหนึ่งแล้วเขาให้ทำการบ้านแม่ผมก็ส่งไปให้แม่แม่กดใจมา แล้วเมื่อวานวันแม่ผมก็ทำรูปไว้ยังไม่ลง story ยังไม่ได้ลงส่งให้แม่เลยครับ พ่อไปเห็นรูปอะไรก็ไม่รู้ครับคิดว่าเป็นแม่แล้วคิดว่าแม่มีชู้
อืมแต่นั่นคือพ่อเข้าใจผิดใช่ไหม?
นี่คือลูกนะคะร้องไห้แทบขาดใจล่ะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ของคนตายก็คือนางเอนามสมมุติค่ะแม่ของนางยานีก็เล่าแบบนี้บอกว่าโถลูกสาวอะทะเลาะกันบ่อยเลยกับสามีก่อนหน้านี้เนี่ยลูกทำงานอยู่โรงงานในอำเภอบ้านโป่งนะถูกสามีตามหึงหวงไม่เว้นแต่ละวันถึงขั้นต้องออกจากงานกันไปเลยลูกสาวเนี่ยต้องมาขายน้ำผลไม้อยู่ที่ร้านของเพื่อนแต่กลายเป็นมาถูกสามีมาแทงตายอยู่แบบนี้
อารมณ์หวาดระแวง
แม่บอกแม่ไม่เชื่อแน่นอน
ว่าเมียไปปันใจ
ที่ตัวคนก่อเหตุสามีของลูกบอกว่าลูกนอกใจไปมีคนอื่นยืนยันไม่มีวันให้อภัยและจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อารมณ์หวาดระแวงไปเองเหรอคิดว่าเมียไปปันใจไปมีคนอื่นงั้นเหรอ
ใช่ อืม
อืม
แต่สภาพเมียน่ะ มันไม่ใช่ คือ
ไม่เคยมีกอบแกกอะไร
ไม่เคยมีอะไรเลย
ถ้ามีโอกาสจะบอกกับลูกเขย ว่าอะไรบ้างครับ
ถามว่าไปฆ่ามันทำไม มันทำกินอย่างเงี้ยแหละ มันทำกิน มันไม่เคยมีอะไรเลย แม่ก็เคยบอกแล้วว่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไปห่วงมัน
ครับ
มันทำอะไรมันก็เชื่อมึงทุกอย่างให้ออกงานก็ออกเอา
นี่แหละค่ะนี่คือแม่ของคนตายชาวบ้านล่ะคะที่เห็นเหตุการณ์ชื่อบุญชูค่ะสุพรธรรมอายุ53ปีเขาเล่าแบบนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยที่ทางด้านของผู้ตายตายอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่างจากบ้านของป้าแกประมาณสัก10 เมตรเองตอนเกิดเหตุสักบ่าย 3:30 เห็นแล้วแหละมีรถกระบะตู้ทึบเนี่ยของตัวสามีของผู้หญิงที่ตายเนี่ยขับมาด้วยความเร็วนะเห็นเขาเบรกเอียดกระทันหันเลยก็คงเพราะว่าเขาเบรกเพราะเขาเจอเมียเขานั่นแหละแล้วเห็นเขาทะเลาะกันแต่ตอนที่เขาแทงกันน่ะตอนนั้นเนี่ยคือป้าไม่เห็นนะเพราะอะไรรถของคนก่อเหตุบังอยู่ ผู้เสียชีวิตคือด้านขวามือนะคะคุณผู้ชมคะแต่คุณป้าด้านซ้ายนี่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนแทงไม่เห็นแต่พอรถของคนก่อเหตุขับออกไปเอ้ามีผู้หญิงนอนอยู่ตรงนั้นเห็นมีดรู้เลยว่าเกิดการแทงกันค่ะ
เจอไปถึงไปเจอของกลางพวกมีดพวกอะไรมันอยู่ข้างศพอ่ะนั่นแหละถึงได้รู้เขาโดนแทงตาย
ตรงนั้นแกสิ้นใจหรือยังคะพี่
ก็พี่ไปเจอกำลังงาบงาบตามงาบแหละนั่นแหละตามงาบก็จบก็ไป
ในขณะที่ตำรวจสภ.เขาดินนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำสามีของคนตายค่ะแล้วก็จะต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนศพของคนตายค่ะนางยานีส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดค่ะ